วิธีกู้คืนเพื่อนที่ถูกบล็อกและถูกลบชื่อออกไปแล้วในแอป Line โดยที่เพื่อนไม่รู้ว่าครั้งหนึ่งเคยถูกเรานั้นบล็อกและลบชื่อออกจากแอป Line ไปแล้ว อันดับแรกเข้าไปที่แอป Line เมื่อเข้ามาแล้วให้แตะคำว่าแชทด้านล่างนะครับคำว่าแชท ปึ๊บ คราวนี้ผมจะทำการบล็อกเพื่อนที่ชื่อว่า ทัชกรโชติละไมนะครับนะครับบล็อกเสร็จแล้วก็ลบชื่อออกเลยนะครับ วิธีการบล็อกก็คือ แตะเข้าไปที่รายชื่อเพื่อนที่เราต้องการบล็อกนะครับ ในที่นี้ก็คือเพื่อนที่ชื่อทัชกร แตะเข้าไปปึ๊บ หลังจากนั้นมาแตะที่เมนูสามขีดด้านบนขวามือครับ นี่ฮะ ปึ๊บ แล้วมาแตะคำว่าบล็อกครับจะอยู่ด้านบนขวามือนี่ฮะ คำว่าบล็อก ปึ๊บ จะมี pop-up เด้งขึ้นมาให้แตะคำว่าบล็อกอีกหนึ่งครั้งครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็ทำการบล็อกเพื่อนที่ชื่อทัชกรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ให้ back กลับ ปึ๊บ back กลับอีกปึ๊บ อันดับต่อไปเราจะทำการลบชื่อเพื่อนที่ชื่อทัชกรออกนะครับ โดยแตะไปที่ห้องแชทเพื่อนที่ชื่อทัชกรแตะค้างครับปึ๊บ อ่าจะมี pop-up เด้งขึ้นมาให้แตะคำว่าลบ นี่ครับ ลบแตะเข้าไป ยืนยันอีกหนึ่งครั้งตอบตกลงปึ๊บ อ่านะครับรายชื่อเพื่อนก็หายไปแล้วนะครับคุณผู้ชมนะฮะไม่มีแล้วชื่อทัชกร นะครับโอเค เพื่อให้แน่ใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ แตะไปที่หน้าหลักครับ ด้านล่างซ้ายมือ แล้วก็แตะไปที่รายชื่อเพื่อนครับ นี่แตะเลยปึ๊บ จะไม่มีรายชื่อเพื่อนที่ชื่อทัชกรนะครับ ในส่วนนี้ โอเคนะครับ และตอนนี้นะครับเราได้ทำการบล็อกและลบชื่อเพื่อนที่ชื่อทัชกรออกไปแล้ว แล้วก็ออกจากแอป Line เลยนะครับ ออกไปเลย อันดับต่อไปเราจะทำการยกเลิกการบล็อก และทำการกู้คืนเพื่อนที่ชื่อทัชกรให้กลับคืนมาเหมือนเก่านะครับ เราก็เข้าไปที่แอป Line เลย ปึ๊บ เมื่อเข้ามาแล้วให้แตะคำว่าหน้าหลักด้านล่างซ้ายมือครับ ปึ๊บ หลังจากนั้นแตะที่เมนูรูปฟันเฟืองนะครับ ที่อยู่ด้านบนขวามือนะครับ หรือว่าการตั้งค่านั่นเอง ปึ๊บ พอเข้ามาแล้วก็ปัดขึ้นครับ แล้วมาแตะคำว่าเพื่อนนี่ครับ เพื่อนแตะเข้าไปปึ๊บ แตะคำว่าบัญชีที่บล็อกนี่ครับ บัญชีที่บล็อก ปึ๊บ ก็จะมีรายชื่อเพื่อนที่ชื่อทัชกรนะครับ ปรากฏอยู่ก็คือรายชื่อที่เราบล็อกนั่นเองนะครับ ชื่อทัชกร ให้เรามาทำการ ยกเลิกการบล็อกนะครับ โดยแตะไปที่แก้ไขตรงนี้ครับปึ๊บ แล้วแตะคำว่าปลดบล็อก ปึ๊บ แตะคำว่าปลดบล็อกอีกหนึ่งครั้ง ปึ๊บ โอเค ตอนนี้เราก็ปลดบล็อกเพื่อนที่ชื่อทัชกรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ back กลับครับ ปึ๊บ back กลับ แล้วก็ back กลับอีก back กลับ ต่อไปเข้าไปที่ห้องแชทเพื่อนนะครับ แตะคำว่าแชทด้านล่าง ปึ๊บ จะเห็นว่าเพื่อนที่ชื่อทัชกรทัชกรยังไม่มานะครับนะครับ ให้คุณผู้ชมแตะไปที่ช่องค้นหานะครับนะฮะ ค้นหาแถบตรงนี้แตะเข้าไปปึ๊บ หลังจากนั้นให้เราทำการพิมพ์ชื่อที่เรายกเลิกบล็อกเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือเพื่อนที่ชื่อทัชกรนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าทัชกร นี่ครับพอเราพิมพ์ชื่อเพื่อนนะครับ ก็จะปรากฏและชื่อเพื่อนที่ชื่อทัชกรโชติละไมออกมาแล้วนะครับนะฮะจะมีรูปโปรไฟล์ด้วยนะครับเราก็แตะไปที่รูปโปรไฟล์เพื่อนเลยที่ชื่อทัชกรนะครับ ปึ๊บ โอเคนะครับ ก็จะเด้งมาที่หน้าโปรไฟล์ของเพื่อนเรา เราก็แตะไปที่คำว่าแชทครับ ตรงนี้ครับคำว่าแชทปึ๊บ และตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ห้องแชทเพื่อนที่ชื่อทัชกรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ฮะทัชกรโชติละไม นะครับผมเราสามารถที่จะทำการ รับส่งข้อความได้ตามปกตินะครับนะฮะจะเป็นหรือจะเป็นการส่งสติกเกอร์ให้กันตามปกติ หรือจะเป็นการรับส่งในส่วนของรูปภาพและวิดีโอได้ตามปกติ พูดง่ายๆ ก็กลับคืนมาสู่การใช้งานตามปกติสำหรับเพื่อนที่ชื่อทัชกรโชติละไมนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนะครับอาจผมจะ ส่งสติกเกอร์นะครับ เนี่ยครับก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินั่นเองนะครับ จะเห็นว่าเพื่อนเราได้ทำการอ่านแล้วเห็นไหมครับ เราส่งสติกเกอร์ไปก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือวิธีกู้คืนเพื่อนที่ถูกบล็อกและถูกลบชื่อออกจากแอป Line โดยที่เพื่อนนั้นไม่รู้นั่นเองนะครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ